สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิวรรณแสงทองนะคะ เป็นนักศึกษาสาขาวิวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็มีการละเล่นพื้นบ้านนะคะมามานำเสนอเพื่อนๆการละเล่นพื้นบ้านนะคะ ก็มีชื่อว่าอีลุ่มตุ้มโป๊ะนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาคติชนวิทยาค่ะ ก็การละเล่นนี้นะคะ เป็นการละเล่นที่ไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นนะคะ แล้วก็ไม่มีการแพ้การชนะค่ะ ส่วนสำหรับอุปกรณ์นะคะ เราก็ไม่มีอะไรมากนอกจากมือสองข้างของเรานะคะ เรามา ดูการละเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากนะคะเราก็นำมือของผู้เล่นนะคะ ทั้งหมดนะคะมันก็มาวางซ้อนกันโดยการโดยการสลับมือกันนะคะ แล้วก็เราผู้เล่นนะคะ ทุกคนก็จะต้องร่วมกันร้องเพลง ไข่หกฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ แต่ดังโป๊ะเหลือไข่ห้าฟอง ไข่ห้าฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ แต่ดังโป๊ะเหลือไข่สี่ฟอง ไข่สี่ฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ แต่ดังโป๊ะเหลือไข่สามฟอง ไข่สามฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ แต่ดังโป๊ะเหลือไข่สองฟอง ไข่สองฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ แต่ดังโป๊ะเหลือไข่หนึ่งฟอง ไข่หนึ่งฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ แต่ดังโป๊ะเหลือไข่ศูนย์ฟองนะคะ แล้วก็หากจะทำให้การละเล่นนี้สนุกยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ให้คนที่มือที่อยู่ด้านบนสุดเนี่ยค่ะ ตีลงมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะนะคะ ก็ดิฉันก็หวังว่านะคะการละเล่นที่นำมาเสนอเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆมีความสนุกสนานและเพลิดเพลินค่ะขอบคุณค่ะ